อาหารญี่ปุ่นเด็กญี่ปุ่นเนี่ย
โตเกียวน่ะ
โตเกียว โตเกียวทาวเวอร์ คันให้ตาเป็นผู้ชายนั่นบอกตอนแรกเป็นชื่อโตเกียวแรกแล้ว พอตั้งใจชื่อโตเกียวแต่แรกแล้วลูกคนแรกนะ ก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้เป็นนายตา มัมมัมมัม
โอ้ก็เก่งเนี่ยเก่งจังเลย
กินทุกอย่าง
เสื้อดอก เอาตำมะฮุ่งไงด้วย
กินสีแล้ว
ไม่เอา
ว้า กินนี่ลีได้
พี่นี้เหรอ
ท้องเสีย แมงวันมันแต่ใส่น้ำเปลือยมาน้ำ อีอุยมึงเอาแมงวันเขามาน้ำติ ตอนกูนั่งอยู่ดีไว้แมงวัน
มาทำให้หน่อย เกาไหล
บาปแล้วไร แล้วประสาท เอาว่าแม่นอาบน้ำมือละ10 เทื่อ ละ ซุปอร่อยเหรอ
แซ่บด้วยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาผัดเธอไม่มาลูกเขาผัดเธออยู่นะ ซึ่งเขาเธอเดี๋ยวเขาจะอิ่มเลย เขาลายครับ
หลายหนึ่ง
ปักลาย
ข้างล่างเท่าไร
เดี๋ยวปลาให้มันดิปักลายเพราะว่า
ว่าใส่ซอส คนกัน
นัวหรอมันนัวเลย ดูได้ว่าอะไรกินอูนี่น้ำมันนี่ร้านนี้ อูนี่เขาเลิศ
มันคืออย่าง
นี่ได้อูนี่ ใครเนี่ยนี่ ใครหอย
เพลง ไอ้จังไหนพี่เพลงเสียง
เอ็นตีเซล
โอ้ยอยากเขาเลิกไร
มาลอย ป้อนไม่ทันแล้ว
ไม่มากกับกินนมกินเขา
กินน้ำมาขวดนึงแล้ว ของใครนั่น อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกันแต่ว่ามีอันนี้
สลัดเหรอ
เอาแมน
ต้องมี
แมน กินด้วยกันนี่แหละ
กินเลย อลังการอยู่นะ
เอาของพี่โน้ตใช่ไหม
ต้องมี
สั่งตามลูกค่ะ เอาลูกมาบังนุ่งที่ก็จำอะไรที่ใส่
ดูข้างหลังมี
แล้วก็ซีโพซีเพลงหนาตามันเป็นตะกิน อ่ะกินก่อนนะ
โตเกียวสั่งอย่างนี้โตเกียว
โตเกียวสั่งข้าวผัดไปแล้วแล้วกินน้ำซุป กินมิโซะรอ
ยังมาไอเด้
อันน้ำเมื่อกี้มั้ย
เย็นไหม กินน้ำเย็นแล้วจะบ่เป็นแบบ
แซ่บปะ แซ่บปะ
แทบหลาย
แซ่บปะครับ
แทบหลายเสียปาก
แซ่บปะ
เสียปาก
แซ่บป่ะเบียร์
เสียปาก